ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปกันที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าซึ่งเป็นตลาดสดของเมืองสงขลานะครับในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้จับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดนะครับเนื่องจากจะทำการปิดตลาดเป็นเวลา7วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่28กรกฎาคมนะครับเป็นผลมาจากมีแม่ค้าในตลาดทรัพย์สินติดโควิดหลายคนครับทางตลาดทรัพย์สินพลาซ่าเกรงว่าจะเป็นการแพร่เชื้อให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดครับจึงจำเป็นต้องปิดตลาดชั่วคราวเป็นเวลา7วันเพื่อล้างทำความสะอาดตลาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและจะทำการตรวจหาเชื้อแม่ค้าทั้งหมดนะครับในขณะที่แผงขายสินค้าบางแผงก็ปิดล่วงหน้ามาก่อนแล้วครับ
ทรัพย์สินโครงการ2ปิดตั้งแต่ 22 ถึง 28 ทางสำนักงานได้มีการทำความสะอาด แล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ ค่ะ หลังจากนั้นก็ยินดีให้บริการนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่ง 29 นะคะ เรียนเชิญประชาชนนะคะ มาจ่ายตลาดวันที่ 29 เราจะเปิดทำการวันที่ 29 และเราก็จะทำความสะอาดตลาดโดยการฉีดพ่น แม่ค้าก็จะมีการตรวจสุขลักษณะที่ดี ค่ะ ยังไงเราก็ต้องสู้นะคะโควิด 2019 ให้ได้ค่ะ
ทีมงานตัวพ่อครับขอเป็นกำลังใจให้ชาวตลาดทรัพย์สินพลาซ่าทุกคนนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด -19 ที่จังหวัดสงขลานะครับจากข้อมูลของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาครับรายงานยอดผู้ป่วยสะสมของจังหวัดสงขลาครับขณะนี้ทั้งสิ้น 9,626 คนแล้วนะครับรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 6,844 คนยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล 2,731 คนครับและในวันนี้ครับเสียชีวิตเพิ่มวันเดียวถึง7คนเลยครับส่งผลให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น51คนแล้วนะครับ ในขณะที่ข้อมูลของทางจังหวัดสงขลาครับจำนวนผู้ป่วยในแต่ละอำเภอนี่ก็บวกเพิ่มไม่หยุดเลยครับเริ่มกันที่อำเภอหาดใหญ่ครับวันนี้บวกเพิ่มอีก37คนเป็น 2,370 คนเมืองสงขลาครับบวกอีก55เป็น 1,647 คนจะนะบวกอีก31เป็น 1,166 คนสิงหนครบวกอีก6เป็น678คนเทพาบวกอีก7เป็น673คนสะเดาบวกอีก12เป็น484คนสะบ้าย้อยบวกอีก14เป็น370คนนะครับนาทวีบวกอีก11เป็น 169 คนครับกระแสสินบวกอีก1เป็น12คนครับส่วนอำเภออื่นๆครับก็ยอดเท่าเดิมเหมือนเมื่อวานนะครับสทิงพระ287 บางกล่ำ225 รัตภูมิ97 นาหม่อม88 ระโนด84 ควนเนียง59 คลองหอยโข่ง38นะครับส่วนจากต่างจังหวัดครับบวกอีก1เป็น55จากต่างประเทศยังเท่าเดิมครับ23คน ผู้ต้องขังยอดสะสมอยู่ที่ 1,101 คนครับ